คำสาปท้าวสีโคตะบอง ผู้สาปแช่งเวียงจันทน์นั่นเอง ตำนานท้าวสีโคตะบอง หรือท้าวสีพระตะบองเพชร สาปแช่งเวียงจันทน์ไม่ให้เจริญรุ่งเรืองนี้ เป็นตำนานที่ถูกชาวลาวเล่าขานกันมาเป็นระยะเวลาช้านาน และเป็นตำนานที่ชาวลาวโบราณเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง สาเหตุที่ทำให้ท้าวสีโคตรสาปแช่งเวียงจันทน์นั้น มีเรื่องราวเล่าสืบต่อกันมาดังนี้ ด้วยความเครียดแค้น ท้าวสีโคตรจึงได้อธิษฐานสาปแช่งเมืองเวียงจันทน์ไว้ว่า สาธุเด้อ ให้มันเป็นจังสี่ไปตลอดอวสาน พญาใดมาค้องอย่าให้มันเจริญใด ให้มันเลวละมันขากันตายเท่าสัว ให้มันห่างอยู่เลื่อยเจริญขึ้นสัวข้าว ความเจริญมีทอสร้างปัดหู มีทองูแลบลิ้นข้าวหน่อยให้ตำลง จนกว่าสิใดหินฟู งูใหญ่ผาด สร้างเผือกและลาซาเป็นถ้ำมิกลาด จึงสิให้ผลคำสาปนี้ แต่ต่อมาดินแดนล้านช้างเวียงจันทน์ก็ไม่เคยพบกับความเจริญรุ่งเรืองและความสงบสุขอีกเลย ในปัจจุบันชาวลาวส่วนใหญ่ต่างเชื่อว่าเวียงจันทน์ได้พ้นจากคำสาปแล้ว เนื่องจากสิ่งที่ท้าวสีโคตรได้เคยกล่าวไว้ว่าจะสามารถมาแก้คำสาปได้นั้น ได้ปรากฏมาแล้วจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นหินฟูน้ำ งูใหญ่ฟาด ช้างเผือก หรือแม้กระทั่งพระราชาที่เป็นธรรมิกราช ก็ล้วนเคยไปปรากฏที่ประเทศลาวแล้วทั้งสิ้น ปัจจุบันประเทศลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นด้านการคมนาคม การขนส่ง การลงทุน แต่ถึงแม้ประเทศลาวจะเจริญขึ้นมากเท่าใด แต่สิ่งที่สังเกตได้อย่างชัดเจน นั่นก็คือ ชาวลาวส่วนใหญ่ยังคงดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังจะสูญหายไปจากจิตใจของชนชาติในประเทศอื่นๆนั่นเอง
ค่ะ ก็เข้าสู่ไขปริศนาคำสาปกัน ปัจจุบันคนลาวเชื่อว่าคำสาปของท้าวสีโคตรถูกลบล้างลงแล้ว กรณีเช่น หินฟูน้ำ ถูกตีความว่าหมายถึงสะพาน เป็นการเปรียบถึงการที่หินซึ่งอยู่ใต้น้ำได้ฟูลอยขึ้นมาอยู่เหนือน้ำ พญางูใหญ่ งูใหญ่เข้าเมือง กล่าวคือมีรถไฟเข้ามาจากหนองคาย เวียงจันทน์ เติมเต็มด้วยปริศนาข้อที่สี่ และประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หลุดพ้นจากคำสาปแล้ว จะด้วยความเชื่อหรือเหตุผลกลใดก็ตาม ภาพที่ปรากฏแก่ชาวโลกคือ ในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ลาวมีความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า อย่างรวดเร็วและชัดเจน